การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มักจะอยู่ในช่วงเวลาที่ราบเรียบแล้วก็ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นนัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆก็ดูจะเบาบาง ในขณะเดียวกันในเรื่องของความสำเร็จยังคงต้องรอคอย แต่การงานก็ยังจะดำเนินไปได้ด้วยดี และก็ไม่มีอะไรที่ให้คนเกิดวันศุกร์นั้นต้องกังวลใจมากนักนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ การติดต่องาน การเจรจาธุรกิจ หรือว่าการเดินทางไปตกลงต่อรองใดๆ ก็ดูจะราบรื่นหรือหากแม้มีปัญหาใดที่ติดขัด คนเกิดวันศุกร์ก็มักจะอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถที่จะจัดการหรือว่ารับมือกับปัญหาเหล่านั้นได้ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน มีทั้งความสำเร็จที่กำลังจะโคจรเข้ามา ในขณะเดียวกันคนเกิดวันศุกร์เองก็จะมองเห็นโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน สิ่งที่หวังไว้มักจะเป็นจริงนะครับ ในเรื่องของการงานที่รอคอยหรือว่าในเรื่องของโอกาสที่รอคอยก็จะมาถึงนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์หากใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีข่าวดี ส่วนคนที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงาน ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจองานที่ชอบ เจองานที่ใช่ ส่วนบางคนที่ยังว่างงานอยู่ ก็มีทั้งส่วนที่กำลังจะได้งาน แล้วก็ส่วนที่รู้สึกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะกับการที่อยู่ว่างในขนาดนี้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีก็ว่าได้ครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน แล้วทำให้คุณรู้สึกท้อใจหรือไม่สบายใจก็ต้องบอกว่าหนึ่งจนถึง สิบ พฤษภาคมนี้จะเป็นทีของคุณเป็นโอกาสของคุณ เพราะฉะนั้นใส่ความมั่นใจลุกขึ้นมา แล้วก็สลัดความท้อใจทิ้งไป แล้วก็มาตั้งใจทำโอกาสต่างๆให้ดีนะครับ แล้วความสำเร็จที่คุณรอคอยก็จะมาถึงครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างครับวันหนึ่งจนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ครับ ต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และเป็นรายได้ที่ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆที่คนเกิดวันศุกร์เองนั้นก็ไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้คาดหวังครับ การเงินของคนเกิดวันศุกร์จะคล่องตัวดี ทั้งคนค้าขายคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนที่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าคนที่เป็นลูกจ้างการเงินก็ดีดูจะไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้ บางคนแม้มีรายจ่ายเยอะ แต่ก็จะพอหมุนไปได้นะครับ ไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจมากนัก การเงินดีครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้รวมถึงการมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ด้วยทำให้คนเกิดวันศุกร์นั้นมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆ เรียกได้ว่าเป็นรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมก็ว่าได้นะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ครับ ต้องบอกว่าในเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยคือมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าการนำเงินเก็บออกมาใช้บางคนมีแผนที่จะซื้อรถซื้อบ้านในช่วงเวลานี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเงินเก็บออกมาใช้ใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าบางคนใช้เงินไปกับคนในครอบครัวกับเรื่องบางเรื่องนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเมื่อได้ไพ่หนึ่งเหรียญนั่นหมายความว่าคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ครับหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยพัฒนาและก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังจะพบเจอคู่แข่งหรือว่าการมีคนเข้ามาชอบพอคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่จะต้องระวังให้ดีนะครับส่วนถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่กันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ดีแต่อาจจะมีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็มักจะเป็นเรื่องที่ท้ายที่สุดแล้วคุณสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์ใจกันได้นั่นเองนะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองก็มีเกณฑ์จะพบเจอคนที่ชอบคนที่ใช่คนที่ถูกใจเพียงแต่ว่าการพบเจอครั้งนี้จะเป็นการพบเจอคนที่ชอบที่คุณนั้นจะเจอคู่แข่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่แข่งยิ่งแพ้หากพบเจอใครที่ชอบพบเจอใครที่ถูกใจลองดูสักตั้งลองดูสักครั้งก็ไม่เสียหายเพียงแต่ว่าทำอะไรก็ตั้งอยู่บนศีลธรรมอันดีที่ถูกต้องก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันศุกร์ครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวนะครับ แบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ